สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ นี่เห็นไหม น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะมานะคะ ดู น่ากินมากเลยนะคะ ตอนทำเราไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ ลืม <laughs> ลืมนะคะทุกคน พอมาตุ๋นแล้วก็เราใช้ผงสำเร็จรูปนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็จะมารีวิวบริเวณบ้านให้ทุกคนดูนะคะว่าตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ร้อนมากเลยนะคะทุกคน นี่มาดูนี่ด้านนอกนี่นะคะ เห็นไหม คือแดด แดดแรงมากเลยนะทุกคน แล้วเราก็มีมะระทุกคนเห็นไหม เราอยากเอามะระมาอวดทุกคนอะนะ นี่มันออกลูกแล้วนะ เนี่ย ออกลูกนะ ไม่ธรรมดานะ นี่ แดดร้อนจัดมาก มะระเราก็เริ่มออกลูกแล้วนะคะ แต่ผักอะไรอย่างเงี้ยเราปลูกไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนมาก ฝนไม่ตกเลยจริงๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงเนี่ย จะ 11 โมงแล้ว เหลืออีก 5 นาทีนะคะทุกคน ดูสิ ดูแสงแดดสินะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรานะ มีต้นมะกรูดข้างบนนะ บ้านนะคะ อย่างงามเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นไปถ่ายให้ทุกคนดู เราจะลองเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ เพื่อนจะตกใจขนาดไหนนะคะ ว่าเราปลูกต้นมะกรูดเนี่ยงามมากนะคะ นี่กลับมาดูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ผงสำเร็จรูปเรานะคะ เราใส่ไปถุงเดียวอย่างเงี้ย ข้นเลยนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเจียวกระเทียมนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ ทุกคน เพื่อนมาถึงแล้ว มาแล้ว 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 มากินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะคะ แดดวันนี้ โอ้ ยังบดมามั่งนะ เมื่อกี้แดดร้อนจัดจ้านมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะ จะให้ทุกคนดูมะระของเรา เราทำเป็นตาข่ายขึ้นไปข้างฝา ตรงห้องครัวมันจะได้เย็นๆ นะคะทุกคน แล้วมันก็ออกลูกแล้วนะคะทุกคน ออกลูกเล็กๆ เต็มไปหมดละ อีกประมาณสัก 10 กว่าวันเนี่ย ประมาณก็ 10 กว่าวันนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะคะทุกคน แต่ผักอย่างอื่นเราไม่ได้ปลูกเลยนะคะ ปีนี้นะ ดูสามีก็ล้างตะข่ายเตรียมไว้ละ ว่าจะทำเนื้อแดดเดียวให้นางน่ะ ยังไม่ได้ทำเลยนะคะทุกคน นางใจดีเนาะ เออ ทำให้หมด เออ มาเลยตัวเอง เหรอ เอามาด้วยเหรอ
เอาห่อไปด้วย
เหรอ ห่อไปด้วย ผักที่เพื่อนเอามานะทุกคน มีผักบุ้งด้วย เดี๋ยวจะลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวกัน รอนางอยู่น่ะ
หิวข้าว
เห็นไหม เห็นป่ะ หิวข้าวแล้ว
กระเป๋าเราเข้าไปไว้ข้างในเนาะ มันร้อนเรา
อ๋อ เออ เสื้อเข้าไปข้างใน ดูผักแผ้วเราตายแห้งเหี่ยวหมดเลยทุกคนเอ้ย ดูสิ เออ <laughs> เออ เห็นไหม เพื่อนบอกว่าหอมมากนะทุกคนนะ นี่ ร้อนใช่ไหม เดี๋ยวเปิดแอร์ไหม
อุตส่าห์ห่อบักพริกมาด้วยนะ ขาดพริกไม่ได้
เออ ที่นี่ก็มีแต่มันเก่าอ่ะ เราไม่ได้กินนาน เดี๋ยวเรากะว่าจะโทรไปหาตัวเองแล้วล่ะ
แตงใส่ตู้เย็นไว้กรอบๆ
เออ
แตงหาในตู้เย็นไปดูทุกวันไม่ได้
ผัก
ผักห่อไป
เยอะมากเลย ปิดแอร์ เปิดแอร์ไหม
ร้อน
นะ ปิดในนั่นเลย ปิดนั่น
ขี้ร้อน เขากำลังเป็นสาว เขาว่าขี้ร้อน
เออ ไม่หรอก วัยทอง
เขากำลังเป็นสาว
นี่ปิดตรงนี้ เดี๋ยวเรา
เอาหมาไปไหน
หมาไม่ต้องไปพูดถึง เขาหูไม่ดี
อ๋อเหรอ
โอ้ ไม่ต้องไปยุ่ง เดี๋ยวก็จะกินก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย ใช่ไหมล่ะ เอาค่ะ เพื่อนจะจัดการลวกเส้นแล้วนะ น้ำอุ่นนะตัวเอง ไม่เป็นไรหรอก เออ
ก็จะมันจะร้อนหน่อย
เออ แล้วก็เดือด ตัวเองเปิดน้ำให้เราดูหน่อยสิ มันเนี่ย มันจะ จ้า
ว้าว
น้ำข้น หอม ร้านอายาก็ร้านอายาเดี๋ยวใช่ไหม
ไม่ ยังไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเหรอ
มันยังไม่ทำ มันยังไม่เข้าตัวเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ ไม่ แค่นั้นก็กับข้าวเยอะแล้วเนาะ กี่อย่างอะ
วันนี้มันหยุด
อ๋อเหรอ หยุดวันจันทร์เหรอ
มันไปซื้อของมั้ง
นี่แหละตัวเอง เดี๋ยวเราเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวให้ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำเดือดบุดบุดบุดแล้ว
เอาผักใส่ลงไปเลยได้ไหม แล้วค่อยตักออก
เอาแล้วแต่ แล้วแต่ เพราะเส้นมันไม่ใช่เส้นสด
เส้น เพราะมันกระทะ
นั่นแหละ กระทะมันใหญ่ด้วย
ใส่ทั้งหมดเลยไหม
ตามใจตัวเอง เดี๋ยวตัวเองต้องแบ่งไปด้วยใช่ไหมล่ะ เออ ตัวเองก็ต้องแบ่งไปใส่ถุงไปกินด้วยตอนเย็น
กินแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวตัวเอง
กินแต่เส้น
ก็ซี่ไหลมันไม่ค่อยได้กินข้าว
เสือจ่อยไป 3 โลเลยเหรอ
ใช่
<laughs> 忙しいมาก นะ ลวกแล้วเดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ให้เนาะ
ใส่ตะกร้า
เออ เนี่ย
กับข้าวอะ ถ้าเราชิมแล้วเราไม่ต้องชิมเราก็รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ ใช่
เรารู้แล้วว่า
เรารู้ฝีมือ เราทำทุกวันอย่างเราอย่างเงี้ย เราทำทุกวันเรารู้แล้วไง
แต่ตัวเองหอยนั่นสวย
อะไรนะ
ฮารุมากิอ่ะออกดีดีนะ
อะไร หอยอะไร
หอยมารุมากิอะฮารุ
อ๋อ เออ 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 เออ
มาฮารุมากิเนี่ย
แล้วมันต้องใช้หลายชั้นนะ
มันก็ออกดีดี
เหรอ
ตัวเองใส่หลายชั้นใช่ไหม
ใช่ เขาต้อง คือเราต้องใส่ประมาณสามชั้นน่ะ มันถึงจะแน่น
เดี๋ยวเขาจะตักออกก่อน แล้วเราไม่เอาทิ้งนะ
ไม่ต้องเอาทิ้งอ่ะ เออ นั่นแหละ เห็นไหม
เปิดน้ำเย็นใส่หน่อย มันจะได้
เออ เออ
มันจะได้ไม่ดำ ถั่วงอกกินดิบหรือว่าลวกตัวเองอะ
เออ กินยังไงก็ได้ เราไม่กินสด เออ เราไม่กินสดอะ เราไม่กินดิบ เออ เรา <laughs> พูดยังไงวะ เราไม่กินลวก
อ๋อเหรอ กินสดเหรอ
เออ เราชอบกินสดๆ มันดี ตัวเองสดลวกเหรอ
ไม่ลวกก็ได้
ไม่ลวกก็ได้ใช่ไหม ตัวเองนี่ชอบกินผักสดจะตาย พอแล้ว ช่างมันเถอะ
โอเค แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปในนี้เลยเนาะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปเลย ใส่เท่าที่ตัวเองชอบกินอ่ะ ใส่ในนี้สิเพื่อน เออ นั่นแหละ
มันไม่ท่วมไงเห็นไหม
ไม่ โอ้ย ทำไมจะไม่ท่วม ไม่ต้องกลัวหรอก เราเอาตัวนี้คนสิเพื่อน เออ
เพื่อนกินเยอะไหมล่ะ
เอาไปกินพอดี ไม่ เออ แล้วแต่
เอาไม่จะได้เลย
เออ
ประมาณนี้ไหม เรากินเยอะกว่านี้อยู่แล้วล่ะ
เออ เราลองเราประมาณนั้นอ่ะ
โอ๊ย
ใครวะ
ใช่
หยุด ไม่มีเวลาหยุดเลย เส้นนี้นะ มันเหมือนเส้นสดเลยนะ มันเป็นของเฮาเฮา เป็นไง ใช้ได้ เออ นั่นแหละ นะ เส้นเหมือนเส้นสดเลย
ของเขาจะกลับบ้านวันที่ 9
เหรอ ตัวเองเอาใส่ไปเลย นั่นแหละ เออ เสียเวลา เอา ตัวเองกินเยอะ ใส่ไป
กินเยอะ
นั่นแหละ
ว่าเราจะกินหมดเหรอ
<laughs> มันอืดนะเว้ย
ใช่ กินผักอีก
เดี๋ยวก็ไม่นี่ก็ใส่ใหม่อีก นะ เป็นไง แล้วก็เทนี่ใส่เลย
เป็นใส่อะไร
พอแล้วตัวเอง เละแล้ว
ตัวปิดไฟ ปิดไม่เป็น
เดี๋ยว เออ
ที่บ้านไม่ได้ใช้
<laughs> เราปิดหมดเลยนะ
เออ ที่บ้านไม่ได้ใช้
โอ้แซ่บ แซ่บแน่นอน ตัวเองเส้นไม่เยอะนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็นี่ก็ทำใหม่อีกไม่ต้องกลัว
อย่าขี้ตะกะตะกะเรากินไม่หมด
เออ
กินน้อยๆเนี่ยมันอร่อยตัวเอง
ใช่ใช่
พอมั่งไม่
เปิดน้ำเปิดน้ำใส่แล้วมาวางไว้ตรงนี้ ไม่ต้องไปล้างแล้ว ไม่ต้องไปล้าง นี่ ตัวเองตักใส่เลยเนื้อเปื่อยมากเลย
ไม่ชอบกินตรงที่มันมัน
เออ นั่นแหละมันๆนั่นแหละ เอาไปเลย
กินมันมัน
เออ ว้าว แซ่บใส่ไปอีกเนื้อน่ะ เออ นั่น
ไม่ได้กินหมดป่ะ
เออแต่เนื้อมันแน่นๆนะแล้วกินอ่ะ ว้าว น่ากินมากทุกคน ดูสิ แซ่บ เออ เออนั่นอันนี้ของเรานะ
ใช่
เออ ใช่
เยอะไหม
เราไม่ใส่เนื้อชิ้นเดียวพอ
ชิ้นเดียว
เออเออ นั่นแหละ กินเนื้อไม่เอาน้ำ นี่
แต่หอมมากเลยเนาะ
หอมมาก ไม่ต้องเติมอะไรเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอเคเห็นไหมกระเทียมเจียวใส่เองนะ ช้อนก็มี
เราก็เอามาเรากลัวตัวเอง
เนื้อเราทำไว้ให้หมดแหละ
เดี๋ยวที่ปอกเปลือกมีไหม
นี่ทุกคนมา กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน เพื่อนมาแล้วนะแซ่บตัวเองพริกเลยพริกเป็นเซตชิมน้ำดูก่อน
แล้วถั่วก็มีนะคะ
ตัวเองแซ่บ
ใช่ไหม
โอ้ยอร่อยว่ะ
หิวข้าวเอาจาน
ขนาดไม่ฮะ
ตัวเองเอาจานไปไหนเดี๋ยว
เออเอาเลยอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอก
体いいんじゃないまだ
ฮะ
เนี่ยจริง
ทุกคนดูน่ากินมาก ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ๆมะระก็มีนะคะ
มาแล้วก็มีนะจ๊ะจ้ะ
ทำแต่งานก็ไม่รวย หากินอยู่
ได้อยู่มั้งเนาะได้อยู่มั้งตัง
ตัวเองก็รู้อยู่ว่าเราเป็นคนแบบไหน
เออใครโทรมาอีกแล้วตัวเอง
ยายมั่งเขาจะเอาใบนั่นน่ะตัวเองใบคิโกกิอ่ะที่ออกต่างประเทศนั่นนะ
เหรอ
เขียนเพราะว่านะเอาไม่ใช่
อืมใครอ่ะ
ไอ้ยาเดี๋ยวก่อนนะ
เออเหรอ
ฮัลโหล
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะเซอร์ไพรส์
ว้าว
เพื่อนเรานะคะ ว่าเราข้างบนบ้านเรามีอะไร ถ่ายตูดตัวเองเข้าไป รีบขึ้นไป
ขายตัวนั้นใช่ไหม
เออ อ๋อ เป็นไง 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 ตัวเองเป็นไง โอ้ เนี่ยมันร้อนเนี่ย ผักของเราเนี่ย ข้างบนเนี่ยร้อนเหมือนเราอยู่ข้างนอกเลยใช่ไหม เออ เออ ไม่เป็นไร ผัวเรารดให้ทุกวัน ดูทุกคนดูใบมะกรูดปลูกในบ้านนะคะ ปลูกชั้น 2 นะคะ งาม งามมาก รกมากตัวเองตรงเนี้ย เออ เออ ก็ขนของมาจากร้าน มันรกเราไม่ได้ใช้ เออ มันรกมาก เออ เออ
เนาะ
ใช่
เวลามีก็ไม่กิน
เวลามีก็ไม่กิน ตัวเองมาตัดเอา เดี๋ยวใกล้จะเข้าหน้าหนาวตัวเองมาตัดเอาเนอะ
ไม่ได้จะเห็นห้อง
เออ รกทั้งห้องเลยทุกคน
ห้องนี้ก็ดีดี ทำไมไม่ขึ้นมานอนห้องนี้
มันนอนทำไมข้างบนตัวเอง เห็นไหม
สวย
ผักกูด เออ ผักใบมะกรูดของเรางามมาก ทุกคนเอ้ย
ห้องใหญ่เหมือนห้องยูกิ